มื้อนี้ฝนตก
ครับมื้อนี้ครับช่องบ่าวลำปาวพี่น้องครับ มาเบิ่งรถใหม่ครับรถใหม่ของทีมงานนะครับ ภูมินทร์การโยธาครับพี่น้อง
รถพนงตัวนี้
นี่ครับทั้งหลังนี่ครับ Hino Dominator ครับ ซีรีส์ห้าร้อยครับ ใช่ครับนี่ใหม่ๆพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งครับสีรีวิวไปเบิ่งครับผม ได้มาใหม่ๆมือนี้เด้อครับนี่ โอ้ครับพี่น้องครับนี่แหละครับรถดั้มครับ Hino Dominator นะครับ ห้าร้อยเพิ่นว่าแล้วก็ทั้งหลังทั้งข้าง คือ F C เก้า J Euro สามครับพี่น้องครับไม่ไม่ป้ายแดงครับมือนี้ครับ ต่อดำมาใหม่ๆเยี่ยมบองเลยครับจากอู่เวียงชัยยางตลาดกาฬสินธุ์ นี่เจ้าของรถครับนี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมเจนงครับ
ภูมินทร์การโยธาครับมือนี้มาเบิ่งพี่น้อง เหลี่ยมภาพครับ นี่ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับคันนี้ครับพี่น้อง ดั้มจากตันนี่ครับ
ดำหกตันครับ
กระบอกลำหกตันครับไม่กิ๊กครับ
กระบะยาวสี่เมตรกว้างสองเมตรสามสิบครับสูงหกสิบ
ยาวสี่เมตร
คอกรั้ว คอกรั้วสองเส้นครับ
นะครับ
ถอดออกหมดแล้วครับ
โอ้ รั่วเพิ่นถอดเอาแล้วครับลอกรั่วกับมามือนี้นะครับพี่น้องนี่ โอ้มาทาน
พรุ่งนี้วิ่งงานครับ
มืออื่นเรียนงานว่าซั่น เวียงชัยนี่ครับโอ้ยาวสี่เมตรครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมา
ถูกใจผู้รับเหมาแบก
สายแบกครับ โอ้ขัดซี่ใหญ่พี่น้องหนาตึบเลยครับ โอ้ขัดซี่เป็นคืบเลยเหรอครับนี่ เครื่องไทยเท่าไหร่ครับเสีย
เครื่องไทย
แปด
แปดสามเจ็ดครับ
แปดสามเจ็ดครับโอ้ บืนดีอยู่ครับนี่
บุญดีครับอย่าบ่ออก
แต่ว่าเรียนเร็วสิบ่ปานใดเนาะ ระบบเบรกกิฟฟี่ครับโอ้เบิ่งเครื่องแล้วครับนี่
รถเต้าออกตัวเกียร์ รถเต้านี่ออกตัวเกียร์สามไปเลยครับ
นี่แกะกล้องได้พี่น้องครับเอามาห่อแล้วไปต่อดำแล้วครับก็เอาออกมาแล้วครับนี่ ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ก
เงินส็ด
ล้าน ห้าล้านหกนี่ละ
ล้านห้าล้านหกเปอร์เซ็นต์โอ้
เบ็ดเสร็จก็ล้านแปดล้านเก้าพุ่นละ
ครับ เอาไปยังครับประมาณสองล้านครับ
มองมายังครับ
นี่พี่น้องเมืองทั้งนาครับอาทิตย์นี้ นี่ไหม
สวยครับสวยภายในสวยครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งครับ
สไตล์ทูโทนครับ
มีไฟพร้อมเด้ไฟซองเกือบครับมันจิตกรถ
ครับผมพวกหนาปัดหนายังก็เฮ็ดเป็นไล่เคปล่าสวย
เอ๊ะคำจากหน่อยเด้อพี่น้อง
แล้วเขาเจ้าแถมกล้วยมานำวีหนึ่งซื้อรถ
โอ้มีอันดอกนี่ เอา เปิดไฟจังไดล่ะโอ
เอ้ อ
แจ้งจังปังพี่น้อง
ไฟจะมีสองฝั่งนะครับ
ไฟหัวเก่งมีสองฟังด้วยครับนี่ โอ้ครับเขาท่า
ตอนแรกสั่งเป็น สองร้อยสิบครับสั่งเป็นสองร้อยสิบแต่ว่ารถจ้าบ่ได้
ครับ
นั่นได้นั่นได้แรงงานก็เลยเอาร้อยเจ็ดหาไปก่อน
นี่ครับเคปล่าพี่น้อง ตัวนี้เฮ็ดเป็นลายเคปล่ามาจากโรงงานเลยครับ ช่องแอร์โอ้เบาะกับท่านไหมครับเบาะท่านสมัยเลยครับพี่น้องนี่ เขาครับ
ท่านนี่แหละครับ
อันนี้รูปลักษณ์พอดี คันนี้หกเกียร์ครับ เนี่ยหกเกียร์ หกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยเป็นเจ็ดเกียร์ครับติด จี พี เอส เรียบร้อยไป นี่ครับ จี พี เอส เนาะ เข็มไม้ก็ร้อยหกสิบ
ต่อไปรถหกล้อก็สิได้ติด จี พี เอส ครับ
ฟังเสียงพี่น้อง สตาร์ทได้เลยบ่นี่
ครับผม
โอ้ นิ่มๆครับพี่น้องนิ่มๆเลยล่ะ นี่ครับอยู่หน้ารถแล้วครับตอนนี้ทึ่งๆนี่บ่เนี่ย อันนี้เป็นเก๊ะเลยครับนี่ใส่ขวางเลยครับนี่โอ้เป็นเก๊ะครับ มีสองฟังเลยครับน่นะครับ ดึงเบรกมือไว้แล้ว เครื่องเสียงก็มีครับ เสียบ ยู เอส บี ได้ เนาะ เครื่องเสียงก็ได้มี ยู เอส บี มีแอร์ครับระบบแอร์ มองนี้นะที่ใส่ปุ่มครับน้ำมันใส่ปุ่มเพิ่มนะจะได้นี่ครับนี่ โอ้งามงามงามพี่น้อง ป้ายแดงเลยครับนี่ Hino Dominator พี่น้อง โอ้คักคัก เรื่องเลยครับทางในนี่ครับ ไฟสองดวงครับหัวเก๋งครับพี่น้อง อันนี้คือ ดำครับนี่ครับ โตขึ้นดำครับ คัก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  นี่แหละครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับพี่น้องนี่ครับ ส่วนข้อมูลเชิงลึกผมอาจจะว่าท่านได้เจาะจงได้เนาะครับเนาะ มารีวิวเลยว่าเพิ่นได้มามือนี้นะของทีมงานครับภูมินทร์การโยธาครับพี่น้อง ก็เลยมารีวิวพี่น้องเบิ่งว่าโอ้รถไม่เป็นยังไงเนาะป้ายแดงนะครับนี่กิ๊กๆเลย อ่ากระทะหกน็อตครับเบื้องต้นเนาะพี่น้องเนาะ ดับเครื่องครับดับเครื่องก่อน ปิดไฟจังไดล่ะ เดี๋ยวปิดไฟครับโอเค นี่ครับลูกไส้เพิ่น นี่ครับร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับพี่น้อง โอ้งามงามงาม นี่ครับพี่น้องเอาดำลงแล้วครับ ยังไงกับฝากกดติดตามนะครับผมช่องบ่าวลำปาวอีสานอินดี้ครับช่องน้องไม้ครับ ไม่ไม่กิ๊กๆเลยครับนี่ครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจครับช่องน้องไม้บ่าวลำปาวพี่น้องครับ อีสานอินดี้ครับวิถีอีสานหาอยู่หากินครับเพื่อมาแสดงความยินดีรถไม้ครับผม ฝากกันนะครับผมเด้อพี่น้องเด้อ ครับขอบคุณครับผม